สวัสดีครับสไตล์หัวหินออนแอร์ครับ ออกมาจากหุบกระฮังแล้ว บ้านตรงนี้เป็น ที่จุดแรกนะครับคลองแรกที่เราจะต้องมาอยู่ จอดบิดฟรีล็อก คุยไปคุยมาอ้าวเจอสมาชิก หายไปคนหนึ่ง เดินเก็บผักกูดเพลิน
จ้างกันเรียงทีแล้วเพื่อน
พี่อุ๊ดวิ่งไปรับแล้ว
เอาแล้วไม่ได้มองเลยว่าพวกเขาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไม่เราเราก็ไม่รู้มาถามพี่อ่ะพี่ยืนเก็บก่อน
เกือบซะแล้ว ทิ้งแบบพวกซะแล้ว
เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปออกคลองนู้นเลยพอดีเจอกัน
ผมจะแบบว่า จะแบบว่าเดินเก็บเพลินพวกก็บอสบอสบอสไปแล้ววิ่งก็วิ่งไม่ทันแล้ว
ไอ้ตากล้องเลย
เออ
ป่า
บอกว่าอะไรนะแกนี่เก็บไปถ่ายไป
สปริงมันคงไอ้นี่มั้งตาอ่อนไหม
ไม่รู้
แล้วมันนิ่มปัด
ไม่หมารถไฟฟรีใช่ไหมอ้าว ที่เราเลยเลิกให้เลี้ยวขึ้นนี่เลยดู
นั้นก็สปริงหลุดแล้วก็ค้าง ไม่ค้างอ่ะ
เคี่ยวมันเออเคี่ยว
ออกมาเลยไปถอดที่ไร่กันเลย
มันนั่งในหญ้าจะดี
แล้วมึงลงมาไหนเนี่ย
ยังไม่รู้ลงไปทำแลนก็ลงให้เสร็จ
ดีไม่ไปถึงไร่ก่อนแล้วก็นึก เฮ้ยไปไหนคนนึงพี่บอก จบเลย
โอ้ยผมคิดว่าหมาใครบ้าง
ไอ้อุ้เขาก็นึกว่ามากับพี่นึกว่าพี่โกหกบอกไม่มี
มีการต้องดูกระจก
อ้าวเฮียไม่มีต้องไปแล้ว
กระเลียงจับไปแล้ว พี่ต่อ
เดี๋ยวมาถึงต้องส่งภาษาเลยนะ
กะเลียงจับไปแล้ว
อ๋อแล้วก่อนขึ้นเนินชันนะ
โอ้
ก็คนถามผมพี่ตรงนี้เดินไหม
วันนี้กะว่า ต้องตื่นเต้นมากเลย
วันนี้การได้ตื่นเต้นแน่นะมาตั้งแต่เมื่อคืน
เดี๋ยวคืนแล้วอุตส่าห์มารอได้กันเมื่อคืนเลย
เอาตอนเช้าได้เล่นมันแน่
ต้องแบบ ไม่รู้จะนึกภาพยังไง ผมนึกภาพออกว่าคงจะเป็นป่าแบบรกแบบที่เต็มที่เลยแล้วก็
นะ
ประมาณนั้น
คิดเหมือนกันเลย ตื่นเต้นพานอนไม่หลับเลย ไปตั้งแต่ตีตื่นตั้งแต่ตีสี่เลย
โอ้
เดินไปเรื่อยเดี๋ยวพวกกูนึกกูได้
การ
ถนนโล่ง
ประกาศข่าวเลยพอดี คนหายคนนึง
คนหายคนนึงบอกนะ
นี่แค่ป่านี่แค่ป่าขี้กันเลยอย่างนี้จะลงยังจะลืมทิ้งคนคนนึง
ตายตายตาย
ทีหลังทีหลังมาเที่ยวหน้านี่ใครชวนเก็บยอดผักกูดไม่เอาผมไม่ลงรถเลย
โอ้ยอย่าหลอกหลอกกูดีกว่า
เปลี่ยนชื่อจากคลองยาวเปลี่ยนได้เลย ก็ชื่อเปลี่ยนเป็นชื่อคนที่หลงเลย
ของไอ้นิ่ง
คงและต่อคงจะวิ่งแล้วนะก็วิ่งไม่ทันนะ คือพวกปิดกระจกหมด
เฮ้ย
แล้ว
เอ้ยไม่ทันแล้วไม่ทัน
เฮ้ยแต่จริงๆเราขับกันช้านะ
ไม่ทันหรอกพี่หมอ
ฮะ
ไม่มีทางทันละคนเดินเราเดินไม่ใช่พม่าไม่ใช่หมอไม่ใช่กะเหรี่ยงเดินเราเดินไม่มีทางทันรถแต่ถ้าพวกมันเดินทันเรา
ต้องเดินอ้อมคลองนี้ทางที่เราวิ่งมาวิ่งนี้ ไม่ทัน
เขาเดิน
ไปแล้วไปเจอน้ำลึกด้วย
เนี่ยสามเก้าเนี่ย เราเนี่ยเพิ่งจะ เก้า
ลักษณะเป็นอย่างนี้
ก็พูดถึงว่าถ้า
การ
ไปนู่นนะ
เขาเริ่มออกสตาร์ทพร้อมกันเนี่ยก้าวไปเรื่อยไปเรื่อยเขาแซงเราไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
ไม่เอาไป
เอาไปไม่ได้เลยนะห่อข้าวอ่ะ เพราะว่า
ดูบูอยู่บ้าน เห็นแม่งร้อง
ไม่แม่เอาแล้ว
อีกนานเลยที่ได้ไปผักกูดอ่ะ เฮียกูไม่ลงเก็บดีกว่า
นั่นไม่เดินไม่เดินถ่ายรูปนกทุกไม้มาเรื่อยเปื่อย
โอ้โหเวลาไม่ไม่ถ่ายแน่
ไอ้ถ่ายรูป
ไม่มีอารมณ์แล้ว
ไอ้ถ่ายรูปนกรูปไม้ว่าเดินคุยคนเดียวนี่พี่
โอ้ย
เดี๋ยวมีกะเหรี่ยงกลับ ไอชุดไปหาปลาไง
โอ้เฮียแล้วไอ้พวกนั้นไม่กลับอ่ะ
ไม่กลับ
บิ๊กไม่ถอยหน่อยเผื่อมันซ้อนกันอยู่
ไม่เป็นไร
เราจะเพนก่อนแล้วไป
เออเออ
ไปเลยเฮีย
สวัสดี
สวัสดีครับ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 
ครับ
พี่ครับ
พี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดี
พี่ครับ
และและวันไหนก็
ไป
โอเค
แต่ไอตัวนี้ไม่ต้องให้เอาห่อข้าวไปนะไปไหนก็เอาห่อข้าวไปเหม็นข้าวตุ้มแล้วหน้ารถนะ
ไปครับการเลี้ยงต้องมีวันเลิกลา ตัวใครตัวมันบ้านใครบ้านมัน
ไม่มีอ่ะ
มีก็คงไม่เดือดถึงเรา ตีก็ยาก กินเยอะ